อี พี ที่สิบแปด สหายองครักษ์เปิดประตูออก มองขันทีหงที่ยังนั่งหลับเฝ้าไข้เขาอยู่ เขาคิดในใจว่า เขาต้องจากไปในหนทางของเขา สักวัน ข้าจะกลับมาอยู่เคียงข้างเจ้าและองค์ชายแน่นอน แล้วเขาก็จากไปเงียบๆ ขันทีหงนั่งหลับ และฝันถึงตอนที่เธอพบกับองค์ชาย แล้วองค์ชายใช้มีดนั้น ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่องค์ชายดื่มยาพิษนั้น เธอรู้สึกคิดถึงองค์ชายเป็นอย่างมาก และแล้วก็มีคนมาเคาะประตู เป็นนายน้อย ที่มาตามหานักปราชญ์ไปช่วยองค์ชายเป็นการด่วน เพราะองค์ชายโดนวางยาพิษ อาการน่าเป็นห่วงมาก ขันทีหงจึงขอตามไปในตำแหน่งผู้ช่วยหมอ โดยปิดใบหน้าไปด้วย เมื่อไปถึง ขันทีก็รีบมารับทันที นักปราชญ์ตรวจดูอาการ ส่วนขันทีหงก็เฝ้ามองอย่างเป็นห่วงและร้อนใจ เธอจับมือองค์ชายเบาๆ และขอให้เขาฟื้นเร็วๆ นักปราชญ์ป้อนยาให้ ส่วนขันทีหงก็เฝ้าเช็ดตัว และดูแลอย่างใกล้ชิด องค์ชายลืมตาขึ้น แต่ภาพนั้นไม่ชัด แล้วพระชายาก็เข้ามา พระชายาเห็นขันทีหงก็นึกสงสัย แต่ก็เป็นห่วงองค์ชายมากกว่า จึงรีบเข้าไป ถามอาการกับนักปราชญ์ พอรู้ว่าองค์ชายรู้สึกตัวแล้ว ก็โล่งอกและดีใจ เข้าไปถามองค์ชายว่า ทรงเห็นหม่อมฉันไหมเพคะ แต่สายตาองค์ชายยังเฝ้ามองแต่ขันทีหง ที่ปิดบังใบหน้าอยู่ด้านหลังพระชายา ขันทีหงเห็นพระชายาก็รู้สึกเศร้า ด้านพระราชินีก็เฝ้าคิดถึงแต่องค์หญิงน้อย แล้วนางในก็มารายงานเรื่ององค์รัชทายาทโดนวางยาพิษ พระราชินีตกใจมาก นักปราชญ์รายงานต่อองค์ชายว่า สมุนไพรไม่มียาพิษ แต่ยาพิษถูกอาบไว้ที่ชามใส่สมุนไพร เมื่อคนรับใช้ชิมจึงไม่เป็นอะไร แต่เมื่อพระชายาจับที่ชามนั้น แหวนเงินของพระชายาจึงเปลี่ยนสีไป นักปราชญ์บอกว่า องค์ชายปลอดภัยแล้ว เพราะดื่มยาพิษนั้นไปเพียงเล็กน้อย อาการทั่วไปปลอดภัยดี แต่องค์ชายบอกว่า อย่าเพิ่งบอกใครว่าเขาฟื้นแล้ว เพราะอยากเห็นคนเหล่านั้นที่วางยาว่าจะทำอย่างไรต่อ ขันทีพระราชินีมารายงานต่ออำมาตย์ว่า เรื่องข่าวสวรรคตองค์ชาย ทุกคนปิดเงียบกันหมด แต่ก็พอมีข่าวลือออกมาบ้าง และห้ามทุกคนเข้าออกตำหนักขององค์รัชทายาท พระชายาคิดถึงตอนที่เธอเดินผ่านผู้ช่วยหมอ และละไม้เหมือนขันทีหง แต่เธอก็ไม่อยากจะเชื่อ ขันทีหงก็เฝ้าดูแลองค์ชายอยู่ไม่ห่างกาย แต่ขณะที่กำลังจะลุกออกมา องค์ชายก็ดึงมือเธอไว้ และดึงผ้าคลุมหน้านั้นออก องค์ชายดีใจมากที่เป็นขันทีหง ขันทีหงบอกว่า พอได้ยินว่าพระองค์ประชวรหนัก หม่อมฉันก็เป็นห่วงมาก และบอกกับองค์ชายว่า เธอสัญญากับนักปราชญ์ไว้ ว่าจะอยู่ที่นี่เพียงสองถึงสามวัน และจะระวังตัวมิให้ใครสังเกตได้ แม้แต่องค์ชาย จึงขอให้องค์ชายทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ว่าเป็นข้าต่อไปนะพะยะค่ะ องค์ชายจับมือขันทีหงไว้ และดูที่ข้อมือของเธอ ก็เห็นเป็นสร้อยข้อมือ เส้นที่องค์ชายเคยตัดทิ้งไปแล้ว องค์ชายรับคำ แต่ขอให้ขันทีหง ช่วยดูแลข้างกายเขา ทั้งสองกุมมือกันไว้ด้วยความห่วงใย องค์ชายจับหน้าขันทีหงเบาๆด้วยความคิดถึง โดยไม่รู้เลยว่า พระชายายืนมองภาพนั้นอยู่ข้างนอกด้วยความเจ็บปวด พระสนมและองค์หญิงเล็กมาเยี่ยมองค์ชาย เธอบอกว่าตอนที่แม่องค์ชายตายก็เกิดจากท่านดื่มชาแล้วก็ไอเป็นเลือด ทุกคนต่างพูดกันว่าน้ำชาไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไร องค์ชายคิดว่าเหตุการณ์ของเขากับแม่คล้ายคลึงกันมาก และคิดว่าคนที่ทำต้องเป็นคนเดียวกัน เขาอยากเปิดโปงเรื่องนี้ องค์หญิงน้อยนั่งลงเหมือนอยากพูดบางอย่างแต่ก็ไม่กล้า ส่วนพระราชินีก็สั่งให้ขันทีไปตามหาเด็กคนนั้น ขันทีพระราชินีรายงานว่า นางในของพระราชวังขององค์ชายดูแลนางอยู่ และสั่งให้ขันทีไปนำเด็กมาในตอนนี้ เมื่อขันทีพระราชินี พร้อมพระราชินีนำตัวเด็กมา ก็จะส่งมอบให้ชายผู้หนึ่งที่อยู่ประตูวัง และสั่งห้ามไม่ให้ผิดพลาดอีกเป็นอันขาด ทันใดนั้น องค์ชายก็เข้ามา และสั่งให้ขันทีวางเด็กลง พระราชินีมองหน้าเด็กน้อยแล้วก็นิ่งไป พระราชินีบอกว่า องค์ชายอยากทำอะไรก็รีบทำ หม่อมฉันไม่มีอะไรแก้ตัว องค์ชายบอกว่า โอกาสเดียวที่เธอจะรอด คือยอมรับซะว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเธอ ไม่ใช่องค์ชายกำมะลอนั่น พระราชินีหันหน้ามาและบอกว่า ทันใดนั้น เด็กน้อยคนนั้นก็ร้องเสียงดัง พระราชินีกล้ำกลืน แต่ไม่ยอมหันมามองหน้าเด็ก องค์หญิงเล็กนั่งเหม่อถึงเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อน แล้วขันทีหงก็เดินผ่านเข้ามาพอดี ขันทีหงบอกว่า เธอมาดูแลองค์ชายที่ประชวร ขันทีหงถามว่า องค์หญิงทรงกังวลอะไร องค์หญิงเล็กจึงเขียนบอกว่า มีบางอย่างอยากให้ช่วยอีกครั้ง แล้วก็พาขันทีหงไปที่ห้องเดิม ที่เธอเคยมีความทรงจำที่เลวร้ายนั่น องค์หญิงได้มาซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ก่อนที่นางในคนหนึ่งจะซ่อนบางอย่างไว้ใต้ตู้ แล้วก็มีกลุ่มอำมาตย์คิมตามมาฆ่า เธอบอกขันทีหงด้วยความกลัว ว่ามีของบางอย่างอยู่ใต้ตู้ เมื่อขันทีหงแกะไม้ออก ก็พบเป็นซองซองหนึ่ง แต่ที่ด้านนอก มีชายคนหนึ่งแอบดูอยู่ และมารายงานอำมาตย์ว่า เขาพบขันทีหง อำมาตย์คิมจึงสั่งให้ไปจับตัวนางมา และฆ่านางเสีย คุณชายคิมที่ฟังอยู่ในขณะนั้น จึงอาสาจัดการเรื่องนี้เอง อำมาตย์คิมเห็นด้วย เพราะเข้าใจว่าเขาผิดหวังที่ขันทีหงเลือกองค์ชาย และคุณชายคิมก็อยากทดสอบตัวเอง เขาบอกว่าเขาอยากได้อำนาจเพื่อให้เธอได้มาเคียงข้างกายแบบองค์ชาย องค์ชายนำกระดาษที่นางในซ่อนไว้มาให้พระราชา พระราชาเห็นจดหมายก็จำได้ทันทีว่า เป็นลายมือแม่ขององค์ชาย นางเขียนถึงองค์ชายว่า เมื่อองค์ชายได้อ่านจดหมายนี้ ความโกรธแค้นและความเศร้าโศกขององค์ชายน่าจะหายไปแล้ว จงอย่าลืมที่แม่ได้สละชีวิตเพื่อปกป้องบัลลังก์ของเจ้า ขันทีหงเดินมาที่พักเดิม แต่ก็มีคุณชายคิมมาเรียกไว้ และเรียกให้ไปกับเขา พร้อมกับเหล่าคนชุดดำ ทำให้ขันทีหงตกใจและหวาดกลัว คนชุดดำจับเธอไว้ คุณชายคิมหันหลังเดินกลับ แต่แรงดึงจากกลุ่มนั้นทำให้ขันทีหงร้องโอย คุณชายคิมดึงดาบหันกลับมาทันที ทำเอาคนชุดดำต้องตกใจ แล้วก็เกิดการต่อสู้กัน คุณชายคิมบาดเจ็บ จนขันทีหงต้องเข้าไปกอดไว้ ทันใดนั้น ชายคนนั้นก็ฟันดาบเข้ามา คุณชายคิมเอาร่างตนเอง บังดาบนั้นไว้ แล้วก็ฆ่าคนนั้นจนตาย เพื่อปกป้องขันทีหงผู้หญิงที่เขารัก ขันทีหงจะรีบไปตามคนมาช่วย แต่เขาดึงไว้ ขันทีหงเห็นเลือดที่ทะลักออกมาก็ร้องไห้ คุณชายคิมบอกว่า อย่าร้องไห้เลย เขาไม่อยากเป็นคนทำให้คนที่เขารักต้องร้องไห้ คุณชายคิมเช็ดน้ำตาให้ขันทีหง ขันทีหงบอกว่า คุณชายคิมเป็นคนที่ทำให้เธอยิ้มได้เสมอ แต่ข้ากลับทำให้ท่านต้องเจ็บปวด คุณชายคิมบอกว่า เธอคือแรงบันดาลใจของเขา เขาหวังเพียงว่าให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอ แล้วก็สิ้นใจในอ้อมแขนของขันทีหง ขันทีหงตกใจและเสียใจมาก ด้านพระราชินีได้ยอมรับกับอำมาตย์คิมว่า เธออยากให้กำเนิดองค์ชาย เพราะต้องการการยอมรับจากพ่อของเธอซึ่งก็คือเขา แต่อำมาตย์คิมบอกว่า เธอเป็นเพียงบุตรของนางโลม และเขาไม่มีวันจะยอมรับเธอ พระราชากับองค์ชายนำทหารมาจับอำมาตย์คิม พระราชาถามอำมาตย์คิมด้วยความโกรธว่า มันคือความจริงใช่ไหม องค์ชายยื่นของบางอย่างให้อำมาตย์คิม ทำให้อำมาตย์คิมนึกถึงตอนที่เข้าไปพบแม่องค์ชาย ที่ศึกษาตำราการปกครองและศาสนาทางตะวันตก ถึงแม้แม่องค์ชายจะบอกว่าอ่านเล่นเท่านั้น แต่อำมาตย์คิมก็ไม่เชื่อ และบอกว่าพระองค์สอนองค์ชายเกี่ยวกับการอยู่อย่างเท่าเทียมเหมือนชาติตะวันตก ซึ่งแม่องค์ชายก็ได้ยอมรับว่า องค์รัชทายาทจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อประชาชน อำมาตย์คิมจึงยื่นข้อเสนอให้แม่องค์ชาย ระหว่างถูกปลดจากตำแหน่งพระราชินี และทำให้องค์รัชทายาทเป็นลูกชายของผู้ก่อการร้าย หรือเลือกที่จะจบชีวิตอย่างไร้มลทินต่อไป อำมาตย์คิมอ่านจดหมายนั้นและยอมรับอย่างจนตรอก แล้วก็มีขันทีวิ่งมารายงานอำมาตย์คิมว่า คุณชายคิมเสียชีวิตแล้ว ทำให้อำมาตย์คิมและองค์ชาย ต่างตกใจ พระราชินีน้ำตาไหลอย่างสิ้นหวัง อำมาตย์คิมฟังคำตัดสิน เขาบอกว่าอำมาตย์คิมคือผู้ก่อการร้าย ร่วมมือกับพระราชินี ด้วยการสร้างเรื่องเท็จเกี่ยวกับตัวตนของพระราชินี พยายามวางยาพิษองค์รัชทายาท รอบสังหารพระราชินีคนแรก และปกปิดเป็นเวลานาน ผู้ก่อการร้ายคิมจะถูกปลดจากตำแหน่ง และส่งไปรับโทษประหาร พร้อมเสนาบดีคิมทั้งสองคน ส่วนพระราชินีจะถูกปลดจากตำแหน่ง เพราะสร้างเรื่องเท็จเกี่ยวกับตัวตนของพระนาง และทำการสับเปลี่ยนองค์หญิงกับเด็กอื่น ระหว่างนำตัวไปห้องคุมขัง อำมาตย์คิมขอแวะดูห้องคุณชายคิมเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเข้าไปข้างใน เขานั่งลงอย่างสิ้นหวัง เขามองไปที่ปืนของคุณชายคิม แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นภายในห้องนั้น ด้านขันทีหงได้รับพระราชโองการอภัยโทษ ที่ช่วยวังหลวงหาหลักฐานของผู้ก่อการร้ายคิม ส่วนพระชายาพร้อมเสนาบดีโช มาพบพระราชา และต้องการลาออกจากตำแหน่งพระชายา เธอยินดีที่จะไปอยู่คนเดียวตลอดไป เพราะรู้ดีว่าองค์ชายไม่ได้รักเธอ พระราชาจึงอนุญาตให้เธอไปใช้ชีวิตตามที่เธอใฝ่ฝัน และให้อิสรภาพแก่เธอ โดยไม่จารึกว่าเธอเคยเป็นพระชายามาก่อน และอวยพรให้เธอได้พบกับคนที่รักเธอ หนึ่งปีต่อมา ขันทีก็ตะโกนว่า พระราชาเสด็จ องค์ชายได้ขึ้นครองราชย์กับคณะขุนนางชุดใหม่ นักปราชญ์มาทำงานในพระราชวัง ในตำแหน่งเสนาบดี องค์ชายมองไปที่บัลลังก์ แต่เขากลับนั่งลงกับพื้นบันได เพื่อแสดงถึงความเท่าเทียม สร้างความประทับใจให้กับเหล่าขุนนางเป็นอย่างมาก เขาบอกว่า ชนชั้นที่แตกต่างทำให้ข้าแตกต่างจากประชาชน ส่วนองค์หญิงใหญ่ก็มีคนนำดอกกุหลาบมาให้ คือนายน้อยนั่นเอง เขาขอเธอแต่งงาน องค์หญิงอึ้งไป กลัวว่าเขาจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง นายน้อยพูดแบบไม่ติดอ่างว่าสำหรับกระหม่อม องค์หญิงสำคัญที่สุด แล้วเขาก็จูจุ๊บองค์หญิง ท่ามกลางเสียงร้องเชียร์ของเหล่านางในและขันที ตัดไปที่ตลาด ประชาชนเล่นกันอย่างมีความสุข องค์ชายก็ร่วมเล่นที่ตลาดด้วย โดยมีหัวหน้าแก๊งหน้ากาก และสหายองครักษ์แอบยืนมองอยู่อีกฟากหนึ่ง สหายองครักษ์บอกว่า องค์ชายยังคงส่องแสง เมื่ออยู่ท่ามกลางประชาชน เหมือนดวงจันทร์ในหมู่เมฆ ที่เมฆทำให้ดวงจันทร์เฉิดฉายขึ้นมา พวกเขายิ้มอย่างมีความสุข ส่วนขันทีหงก็ได้เปิดร้านขายหนังสือ เธอแต่งตัวเป็นหญิงสาว ทันใดนั้น องค์ชายก็มาหยิบหนังสือของเธอ ที่มีรูปองค์ชายอยู่ในปกหนังสือนั้น องค์ชายพูดว่าเจ้ายุ่งอยู่กับการเขียนนิยายนี่เองถึงไม่มีเวลามาเจอข้า ขันทีหงพูดแก้เก้อว่าขออภัยเพคะ แล้วองค์ชายก็เดินมาใกล้ๆและก้มมาใกล้ๆเธอขันทีหงอึ้งไปชั่วขณะ องค์ชายก็ว่าข้าคงต้องให้เจ้าชดใช้แล้วล่ะ ขันทีหงยกมือมาปิดปากและถามองค์ชายเบาๆว่าที่นี่เหรอเพคะ องค์ชายขำ และถามว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ข้าหมายถึงหนังสือหนึ่งเล่มแลกกับซาลาเปาหนึ่งลูก หน้าตาของข้าทำให้เจ้าคิดมากเหรอเนี่ย ขันทีหงหายใจแรงแบบเอื่อมมาก แล้วองค์ชายก็เดินเกี่ยวมือกันที่สวนดอกไม้งามและคุยกันว่าเรื่องราวในหนังสือเขียนถึงองค์ชายที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาทำให้องค์ชายเข้าใจโลกมากขึ้นเธอบอกว่าจะรอโลกใบใหม่ที่องค์ชายสร้างและถามองค์ชายว่าหม่อมฉันเป็นใครในโลกของพระองค์ องค์ชายบอกว่าเจ้าคือโลกทั้งใบของข้าแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างมีความสุข แล้วซีรีส์รักเราพระจันทร์เป็นใจก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและฝากติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยนะคะ